ร่วมสร้างสรรค์โดยภูเขาทอง
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้
มาม่าโจ๊กครับ
ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำ
เป็นไงคะไข่ไก่ของเราวันนี้สดไหมเอ่ย
สดมากๆเลยค่ะ
ก็อย่างที่บอกนะคะเมนูที่เราจะทำวันนี้ก็มีส่วนผสมของไข่
จะแตกนะ
ซึ่งก็คือเมนูสก๊อตเอ็กนั่นเองพี่ต้าว่าสก๊อตเอ็กเนี่ยมันมาจากประเทศอะไรคะ
สกอตเองมาจากสกอตแลนด์หรือเปล่าคะ
เติมเติมเติมผิดค่ะ <laughs> แต่ว่าเป็นคำตอบที่ฉลาดมากเลยนะคะเพราะว่ามันมีคำว่าสกอตอยู่ข้างในใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วอยากรู้ไหมคะมันมาจากไหน
อยากค่ะ
มันมาจากประเทศอังกฤษค่ะซึ่งก็จะเป็นของว่างที่ชาวอังกฤษเขาจะทานกันซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะคะเขาจะใช้ไข่นกกระทาค่ะแต่สมัยนี้ก็เปลี่ยนไปบ้างและเมนูของเราวันนี้ก็จะมีทั้งไข่นกกระทาและไข่ไก่พี่ต้าอยากจะใช้ไข่ไหนดีคะวันนี้
เอาไข่นกกระทา
ได้ค่ะเพราะมันเล็กๆใช่ไหมคะ
เล็กๆ
เหมาะกับพิต้าเลย และส่วนของพี่เซก็จะใช้เป็นไข่ไก่แทนแล้วกันนะคะ
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัว ลอง
พี่ต้าพร้อมทำสก๊อตเอ็กหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะต้มไข่นะคะพี่เจขอให้พี่ต้าช่วยใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ รู้ไหมคะว่าทำไมเราต้องใส่เกลือด้วย
เพราะน่าจะทำให้มันมีรสชาติ
ใช่อันนั้นก็เป็นเหตุผลหนึ่งค่ะแต่อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าพอเวลาที่เราเอาเปลือกมาลอกตอนที่ไข่สุกแล้วเนี่ยนะคะจะได้ลอกเปลือกได้ง่ายหน่อยค่ะ และพี่ต้ารู้ไหมคะว่าจะต้มไข่ให้สุกเราจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่
ครึ่งชั่วโมงมั้ง
ว้ายอาจจะนานไปนิดนึงค่ะขอเป็นแค่12นาทีค่ะ แต่ส่วนไข่นกกระทาเนี่ยใช้เวลาน้อยหน่อยค่ะอาจจะอยู่ประมาณแค่ 3-4 นาทีโอเค
โอเค
โอเค วางไว้บนนี้แล้วค่อยๆหย่อนลงไปอย่าโยน งั้นระหว่างที่เรารอไข่ต้มอยู่นี้เราจะทำอะไรกันดีอะคะพี่ต้า
ทำหมูไว้ห่อไข่ของพี่ต้าค่ะ
ได้เลยค่ะ แล้วก็ หอมใหญ่นะคะ2ช้อนโต๊ะ ซอสมะเขือเทศชอบเยอะหรือชอบน้อยคะ
ชอบนอน
แล้วก็เกลือนิดหน่อย
มันจักรจี้มือ ฝนตก
แป้งเกล็ดขนมปังนะคะ1/4ถ้วยตวงค่ะ โอเคแล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะระหว่างนี้พี่เจขอเอาไข่นกกระทาของพิตต้าขึ้นมาจากเตาก่อนนะคะ เพราะว่าถึง4นาทีแล้ว นี่นะคะพอไข่ต้มสุกแล้วพี่เจก็เอามาแช่ในน้ำเย็นเพื่อที่ว่า1ไข่จะได้ไม่สุกต่อไปเรื่อยๆและอีกเหตุผลหนึ่งก็คือจะได้ปอกง่ายด้วยค่ะ
หมูเข้ากันแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวหนูมาช่วยพี่เจหมักปลาของพี่เจเลยดีกว่าไหมคะ
ดีค่ะ
เนื่องจากของพี่เจมันมีเครื่องแกงฉะนั้นพี่เจไม่อยากมือเลอะแล้วมือมันจะแสบฉะนั้นเราจะใช้เครื่องปั่นกันค่ะของพี่เจนะคะมีส่วนผสมปลากายค่ะ และส่วนผสมของพี่เจอีกอันนึงต้องมีหมูด้วยค่ะฉะนั้นพี่เจจะขโมยของพิตต้ามาใช้หน่อย
พี่เซเป็นโจรหรือไงมาขโมยของหนู
ใช่แล้ว
โจรแม่มด
แล้วเราก็จะมีเครื่องแกงค่ะพริกแกง แล้วก็มีใบมะกรูดนิดหน่อยค่ะ อันนี้ซอยแล้วดมซิหอมไหม
หอม
ใบมะกรูดจะช่วยดับกลิ่นคาวแล้วก็เพิ่มรสชาติให้อร่อยขึ้นด้วยพี่ต้าช่วยตอกไข่ลงมา1ฟองด้วยค่ะ ใช่เลย แป้งข้าวโพดลงไปนิดนึงนะคะเพื่อให้มันเกาะตัวกันแล้วก็เหนียวมากขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวพี่ต้าช่วยพี่ใจปั่นเลยดีกว่าไหมคะ
ดีค่ะ
โอเค
หอมมากๆ
พี่ต้าเอาไข่ของพี่ต้าออกมาจากน้ำก่อนนะคะ งั้นพี่ใจขอปรุงแป๊บหนึ่งนะคะพี่ต้าคะใส่ถั่วฝักยาวลงมาเลยค่ะ และพี่เจขอใส่หวานนิดเดียวค่ะ หัวใจของความอร่อย
หัวใจของความต
ตอนนี้ส่วนผสมของเราก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาปอกไข่กันดีกว่า
พี่เซแข่งกันปอกไข่ไหมคะ
โอ้ยได้เลยค่ะ แต่พี่แซมมีไข่3ฟองพี่ต้ามีกี่ฟองคะ
6 ฟอง
แต่ของพี่ต้าไข่เล็ก ฉะนั้นให้เหลือ3ฟองเท่ากันไหมคะ
เอาให้เหลือ
โอเค3ฟอง3 3เนาะจะได้แฟร์และที่พี่เจใส่น้ำลงไปเมื่อกี้นี้ก็เพื่อที่ว่าเวลาพิต้าปอกไข่เนี่ยมันจะได้ไม่ติดเปลือกไข่ลงไปด้วยโอเคมันจะได้ไม่แห้งเกินไปจะได้ปอกง่ายขึ้นพร้อมยัง
พร้อม
เฮ้ย เสร็จพร้อมกันเลย <laughs> ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนของการห่อไข่กับหมูเข้าด้วยกันแล้วค่ะ อย่างแรกนะคะ มือเราจะต้องเปียกน้ำนิดนึง เพื่อที่ว่าหมูจะได้ไม่ติดกับฝ่ามือเวลาที่ห่อนะคะพิต้า เอาตักหมูมา1ช้อนเต็มๆเลยแล้ววางบนมือแบนๆ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปข้างในตรงกลางแล้วก็ปิดเหมือนห่อของขวัญแอบไข่ไว้ในหมูเลยนะคะ อย่าให้เห็น แอบหรือยังคะ
ทำไมพี่เชต้องกระซิบคะ
ก็เรากำลังแอบไข่กันอยู่นี่คะเลยกระซิบไว้ ทีนี้ให้มันเป็นก้อนกลมๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาชุบแป้งไข่แล้วก็เกล็ดขนมปังได้ค่ะ
ทำให้หน่อย
ส่วนของพี่เซนะคะ นี่เลยค่ะทำแบบขั้นตอนเดียวกัน แต่ของพี่เซมีแรปค่ะ
ทำไมพี่เซใช้แรปอะคะ
เพื่อที่ว่าเนื้อหมูมันจะได้ไม่ติดมือพี่เซไงคะ
พี่เซขี้โกงอะ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ เป็นเพราะว่าของพี่เซเนี่ยมันเป็นเครื่องแกง และถ้ามันติดมือเราเนี่ย มันก็จะแสบมือมากเลยค่ะ
กล้าหน่อยไหมสัมผัสที่ใจฉันดู เล่นแบบไหนว่าจับเจอดู จะเห็นจริงว่าฉันรักเธอแค่ไหน
เรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำไปเข้าครัว
จับตรงนี้ที่หัวใจ
ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟน้อยฉันคิด ลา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  อยากให้คุณลองดูเชฟ
โอ้โห
น้อยฉันคิด
น่าทานมาก ๆ เลยค่ะสำหรับเมนูสก๊อตเอ็กช่วงหน้ากลับมาช่วยพี่เซและน้องพิต้าทำน้ำจิ้มกันนะคะ
ลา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  แค่เพียงสักครั้งแค่ลองเปิดใจ ว่าโอ้โอ้ ว่าโอ้โอ้